ในยอดเขาทาก้อนอันศักดิ์สิทธิ์ สองพี่น้องฝาแฝดได้ถือกำเนิดขึ้นจากครรภ์ของร่างทรงแห่งความยุติธรรม Kayle ผู้สว่างไสว และ Morgana ผู้อยู่ในเงา ทั้งสองคือผู้พิทักษ์ปีกแห่งแสงและความมืด พวกเธอคือความหวังและสัญลักษณ์แห่งความยุติธรรม แต่เมื่อเวลาผ่านไป อุดมการณ์ของทั้งสองกลับแตกต่าง ความขัดแย้งนำไปสู่จุดแตกหัก เมื่อ Kayle ตัดสินลงทัณฑ์ผู้คนในเมืองด้วยเพลิงศักดิ์สิทธิ์ Morgana จึงต้องเข้าขวางพี่สาวของตนเอง เกิดเป็นมหาสงครามที่สั่นสะเทือนไปทั้ง Demacia การต่อสู้นั้นได้พรากชีวิตบิดาของพวกเธอไป Kayle ตกตะลึงในโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความโกรธของตนเอง นางละทิ้งทุกสิ่งและบินจากไป Kayle แสวงหาความยุติธรรมอันสมบูรณ์แบบ ส่วน Morgana ได้พันธนาการปีกของตนเอง คอยช่วยเหลือเหล่าผู้ถูกขับไล่ ทิ้งไว้เพียงตำนานของสองพี่น้องที่ต้องพลัดพรากกัน เพราะอุดมการณ์ที่ไม่มีวันบรรจบกันได้